ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูการทำงานกันวันนี้เป็นงานขุดวงส้วม ประมาณ <laughs> 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้กำลังเอาแมคโครใช้เป็นคัน 3.5 ตันกำลังเอาแมคโครลงจากรถกัน เรียบร้อยเดี๋ยวไปเริ่มทำงานกันค่ะ ไปดูหน้างาน ดูซิว่าขุดวงส้วมเราจะใช้วิธีไหน เราจะทำยังไงกัน ไปเลยจ้า เริ่มทำงานแล้วนะคะ ถึงปุ๊บทำงานปั๊บ ไม่มีดึงเวลาแน่นอน
ขับเดิมได้เลยครับ คนละคนละคน
คุยรายละเอียดงานกันเสร็จแล้วนะคะ จะไปเริ่มทำงานกัน พูดว่าเริ่มทำงานมาประมาณ3 รอบแล้วเนี่ย จ้างได้นะคะ2 ชั่วโมงขั้นต่ำนะ เราเริ่มทำงานที่2 ชั่วโมง หรือว่าจะเหมาเป็นวันก็ได้ คันนี้คัน 3.5 ตันแล้วก็มีคันใหญ่มากกว่านี้13 ตัน อันนี้น่าจะเป็นดินถมนะคะ แมคโครกระดกเลยนะคะ นี่ <laughs> เจอตัวปัญหาออกมาแล้ว ดูเหมือนจะเจอหินอีกก้อนนะคะ <laughs> นี่ ก้อนนี้ ใหญ่มาก เราขึ้นมาได้แล้วนะคะ เราดูว่าข้างล่างจะมีอีกหรือเปล่า
20 เซนลงมา ลงได้นะ แถบนั้นได้แต่แถบนี้ไม่ได้ ขึ้นนะ ต้นใหญ่ ทิ้งนะ
อันนี้แมคโครเอ็กผู้รับเหมา อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งหลุมนะคะ ต้องขยับ
ต้องเดี๋ยวคนเลย ติดเลย
ปากบ่อออกมานิดนึงเพราะว่า ตรงที่เราขุดตอนแรกเจอหินก้อนใหญ่เอาขึ้นไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเอาวงส้วมลง แล้วก็กบอีกหนึ่งรอบ ร้อนมากอะ
ขอริมนู้นหน่อย
นี่ ตอนนี้กำลังยก ปรับโหมด ตอนนี้กำลังยกท่อยกไม่ใช่ท่อยกวงส้วมลงนะคะตอนแรกลูกค้าจ้างมาบอกว่า ไม่ต้องกบ เดี๋ยว ยกลงแล้วก็กบเองแต่อันนี้เปลี่ยนหน้างานเป็นยกลงแล้วก็กบให้ด้วย ซึ่งเราไม่ได้เอาเบลติดมา เยี่ยม
60 อ่ะ เอ้ยอีก40ต้องลงอีก20คืนไป20ว่ะ
เดี๋ยว ขุดลงไปใหม่ เพราะว่าระยะขุดยังลึกไม่พอนะคะคำนวณผิดพลาดไปนิดนึง มากบแล้วไปเริ่มขุดวงที่2กัน ไม่ใช่ไปเริ่มหรอกตอนนี้เริ่มแล้ว นี่ กำลังขุดวงที่2อยู่นะคะ เราจะเจอหินทุกหลุมเลยปะเนี่ย อันนี้ก็มีหินอีกแล้ว แมคโครกระดก อันนี้ก้อนมันใหญ่เกินนะคะเอาขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวขยับปากวงมาฝั่งนี้ เห็นมีเม้นบอกว่าอยากเห็นหน้าน้าคนขับนะคะ นี่อยู่ข้างหลัง นี่ กำลังเคร่งเครียดอยู่
หูรองเขาแตกกันดิ
เก่ง เก่งเดี๋ยววงแตก คนนี้ประสบการณ์20-30 ปี
ครับ
ใช่
แต่ก็ไม่ไปไหนเลยฝีมือมีเท่านี้เนี่ย
เฮ้ย วันนี้ประสบการณ์20-30 ปีแล้วนะคะ อยู่กับแบ็คโฮช่างเก่งมาปีหนึ่งถึงยัง
ปีกว่า
ปีกว่าๆแล้ว ให้เห็นแล้วนะคนขับ ชื่อ นักต้นหนองยอ <laughs> ขุดมา2 หลุม เจอหินมา2 หลุมเลย
ก็เจอตลอด
แล้วก็เจอตลอด เสร็จแล้วนะคะ วงที่2มาต่อวง3ทั้งหมดอยู่5 วงปะ5 จุด 5 ห้อง
อ่า
5 ห้อง 5 วง ไป อันนี้เริ่มวงที่3แต่ที่บอกว่าขุดทุกหลุมเจอหินทุกหลุม จะเหมือนกันทุกหลุมนะคะเดี๋ยวไปดูตอนใกล้จะเสร็จกันดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วทุกคนจะเบื่อนะคะ Let's go ทำงานกันต่อวัยรุ่น นี้ บ่อสุดท้ายแล้วนะคะ เราแอบไปเติมพลังมา เย็นๆจัดแรง กำลังขุด วงสุดท้าย สรุปจะวงหรือจะบ่อ เอาให้ได้ เอาให้แน่สักอย่างหนึ่ง นี่ อันนี้วงสุดท้ายนะคะ ค่ะ นี่ก็จบงานแล้วนะคะกำลังกบ วงสุดท้ายกัน โอ้ ลูกค้าคนไหนสนใจงานนะคะก็ทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เบอร์ 0889981130 โทรมา เดี๋ยวรอรับสายอยู่นะคะโทรมาเรื่องงานนะ ก็หรือว่าจะติดต่องานลงทุนหรือว่าอะไรก็โทรเข้ามาได้ที่ เบอร์นี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวประสานงานต่อให้ 0889998130 จะหนึ่งงานเล็กงานน้อยงานใหญ่จะเป็นรายชั่วโมงหรือรายวันก็ได้นะคะขั้นต่ำ2 ชั่วโมงนะจะงานขุดลงส้วมขุดสระถมที่หรือว่าลอกคลองอะไรก็รับหมดเลยนะคะไว้เจอกันใหม่งานหน้าบ๊ายบายค่ะ